เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องPATTAMAONEนั่นเองนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมใน Roblox นะครับมันอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense กันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Sasuke หกดาวกันนะครับในที่สุดมันก็มาแล้วนะฮะคนดูก็ Sasuke หกดาวนี่คืออัปเดตล่าสุดเลยนะครับเป็นอัปเดตของ All Star อัปเดตใหม่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันด้วยว่าเราเอ้ยเดี๋ยวเรารับชมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวมันก็จะใช้ประมาณ อ่าใช้ Sasuke อ่าห้าตัวครับเหมือนนารูโตะเด้เลยครับใช้ Sasuke ห้าตัวครับโมเดลมันก็จะประมาณนี้นะครับมันจะเท่หน่อยพี่ตรงนี้คือลูกรักเลยนะเดี๋ยวพี่จะทำร้อยห้าสิบแน่นอนนะฮะมันต้องมันอาจจะต้องใช้ราคาเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะโหดกันแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด Infinity กันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะฮะ <coughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องPATTAMAONEกันด้วยนะฮะอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะมีอีเวนต์หรอ เจ็ดสิบเจ็ด wave เก้าสิบเอ็ดแล้วอ่ะคุณดู อีกสี่วัน อันนี้เอเฮ้ย มีการแบบเป็นทำเหมือนอันนี้ใหม่อ่ะคุณดูมันมีอะไรใหม่เยอะเลยนะเว้ยเนี่ยดิ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันน่าจะเป็น Extreme ป่ะอันนี้ ไม่แน่ใจก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นดันอันนี้เลยแล้วกันนี่อันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวเจ้า Sasuke นะครับลูกรักคนใหม่ของของพี่แชมป์แล้วกันเออ เราไปรับชมกันเลยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเรียวๆกันเลยนะครับ อัปเดตนี้ก็อัปเดตประมาณตอนตีห้านะคนดูประมาณตีห้าเลยนะโคตรโคตรแบบโคตรนานอะ แบบมันนึกจะอัปเดตก็อัปเดตอะแต่มันไม่ได้เหลี่ยมนะมันโอมันไม่เหลี่ยมนะคุณดูแต่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ดีมันจะอัปเดตก็อัปเดตอะคนดูเอองงเหมือนกันที่แบบนึกจะอัปเดตก็อัปเดตเลยงั้นเดี๋ยวเราจะวางอ่าวางเจ้าตัวบูมาก่อนเลยแล้วกันวางบูมาก่อนเลย เราวางไว้ตรงนี้ เราจะมารีวิวกันแบบชัดๆกันเลยเดี๋ยวเราจะเป็นแบบว่าธรรมดาหรือ extreme ดี อ่าเป็นแบบว่า ธรรมดาแล้วกันธรรมดาเราจะฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวกันหน่อยนะฮะคนดูเพราะว่า พี่อาจจะไม่ได้ตัดเลยนะครับเดี๋ยวก็ถ้าใครอ่าที่แบบว่าถ้าใครแบบ เอออยาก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 รีบดูแล้วก็สามารถกอมาได้เลยครับกอมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเราสามารถกอมาได้เลยนะฮะคนดูโอเคครับเดี๋ยวเราจะนั่งรออัพตัวไปเรื่อยๆแล้วกันเราก็จะนั่งบ่นไปอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอเคฮะ เราก็จะอัพตัวนะฮะ ตอนนี้เอ่อเอาตามเอ่อทุกคนคิดเห็นยังไงว่าตัวนี้เป็นตัวตีพื้นหรือว่าจะเป็นตัวขี่ทุกคนคิดเห็นยังไงแล้วก็ตัวตีตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวตีแอร์หรือไม่เดี๋ยวเราไปรับชมกันด้วยแล้วกันแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยพี่ก็รีวิวไปแล้วแหละวันนี้วันนี้พี่ live stream ไปใช่ไหมฮะพี่ก็รีวิวกับน้องๆไปแล้วแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเพื่อคนที่แบบว่าเอ้ยเฮ้ยคนนี้คือใครเนี่ยทำไมรีวิวเยอะจังอ๋ออะไรประมาณนี้ เอ้ยเราจะมาวางวางเจ้าตัวเพโรน่าก่อนดีกว่าเพโรน่าโอเคเพโรน่า damage ที่พันหกเลยนะฮะ เราอัพตัวก่อนนะครับคุณดู ก็คลิปนี้ก็อาจจะแบบว่านานหน่อยนะฮะคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าพี่ไม่ได้จัดหรือว่าอะไรเดี๋ยวเรารอดูกันรับชมกันได้เลยณบัดนี้เลยนะครับ โอเคฮะอุ้ยตังค์ไม่เพิ่มสักทีช้าจังวะ ให้เราเปิด เอฟ สิบ ก่อนละกันจะวางเพโลน่าไว้ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยลุงนี้เป็นแบบลุงนี้เล่นเพลงนี้ดีกว่านะ ฮี ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยโอเคเราอัพกันต่อไปนะราคาตัวมันก็น่าจะใช้เยอะอยู่นะฮะคุณดูราคามันก็น่าจะเยอะนะแบบเยอะเลยอะเยอะแบบเยอะเลยอะ โหลุงนี้เล่นเล่นแบบว่า extreme ดีกว่านะ เล่นเป็นโหมด extreme ดีกว่าเรารอก่อนรอก่อนคลิปนี้ก็อาจจะแบบละอาจจะนานหน่อยนะคนดูผู้ชมคุณผู้ชมคนดู อาจจะนานหน่อยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถกอได้เลยนะครับสามารถกอได้เลยนะครับตรงช่วงนี้ไปผ่านช่วงนี้ไปก่อนก็ได้หรือว่าจะนั่งฟังพี่บ่นไปก็ได้ <laughs> หรือว่าจะนั่งฟังพี่บ่นได้นะได้นะ ใครอยากฟังพี่บ่นฟังได้นะ เราจะวางตรงนี้อีกตัวหนึ่งก่อนกัน โอเค วางแล้ว มันจะได้แบบว่าเออตีตายแล้วได้ตังค์อัพโอเคอัพไปเลย ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยช่วงนี้มันก็ เอ่อ ช่วงนี้ก็แบบว่ามันก็อัปเดตมาใช่ไหมแต่เวอร์สองมันยังไม่มาเลยอะแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคนดู ตัวละครเออวันนี้มีดันด้วยนะเมื่อเช้าเมื่อเช้าที่พี่ลงไปคือมันมี dungeon เว้ยถ้าใครไม่ลงลงไม่ทันก็สามารถกลับไปดู live stream ย้อนกลับพี่ได้นะฮะเป็นไลเป็น live stream อันเก่านะฮะสามารถเข้าดูได้นะครับว่าตัวละครเป็นตัวอะไรแล้วก็อย่าลืมนะครับเย็นนี้นะครับเจอกันนะครับ live stream ช่อง PATTAMAONE นะครับใครที่อยากได้อาสนะบอกเลยว่าอาสนะพี่ห้าสิบตัวบวกๆแน่นอน เดี๋ยวจะมาแจกตัวแน่นอนนะฮะใครที่อยากได้นะฮะ เออและอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวจะมารีวิวดาบิเลยเนี่ยดาบิแม่งมันโดน nerf ไปคนดูตอนแรกราคามันประมาณพันเจ็ดห้าสิบตอนแรกราคาดาบิอะอัพขั้นแรกอะพันเจ็ดห้าสิบไปโดน nerf เฉยเลยงง ตัวละครลูกรักโดน nerf ได้ไงเนี่ยงงเหมือนกัน ไม่น่านะเออดาบีอ่าโดน nerf ดาบีก็โดน nerf นะแล้วก็ตัวนี้ โอเคเราอัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่าเราเริ่มมีพอเริ่มมีตังค์แล้ว เราอัพไว้อัพไว้อัพไว้ นี่เอาให้มันเป็นขั้นสองเพราะว่าเดี๋ยวมันมีตัวตีขั้นสองมาโอเค ทีนี้ก็น่าจะไม่หลุดแล้วน่าจะยาวๆฮะตอนนี้ เราก็รอกันยาวๆนะฮะรอฟังพี่บ่นไป <laughs> คุณผู้ชม ถ้ามันแบบน่าเบื่อไงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่อาจจะไม่ได้ตัดเลยนะครับเพราะว่าคนตัดหลับ <laughs> หรือว่าใครอยากใครที่แบบสามารถแบบตัดคลิปได้ก็สามารถแบบทักพี่มาได้นะ <laughs> จ้าง คลิปละร้อย <laughs> แพงกว่าวะคลิปละสิบบาทคลิปละสิบบาท โอเคเราจะอัพขั้นต่อไปกันเลยแล้วกันตอนนี้ขออัพบูบราก่อนแล้วกัน โอ้เนี่ยตอนแรกอะมันเป็นพันเจ็ดห้าสิบเว้ยแต่ตอนนี้แม่งมันมันคือมันแบบอัพราคาแบบอัพแบบสองหมื่น up อะตัวเนี้ยจริงสองหมื่น up เลยเว้ย โคตรเวอร์อะ โอ้โหไม่อัพราคาโคตรแพง ตัวมันโกงอะแล้วมัน buff มันมันมัน nerf อีกอะโหเสียใจจัด ตีหน่อยตีหน่อยจะได้ขายทิ้งโอเค สองตรงนี้ก็มีสองตรงนี้ก็น่าจะไม่หลุดแล้วเดี๋ยวเราอัพต่อนะฮะเราเราอัพ เราจะ วางซาสึเกะกันเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนตอนนี้มีตังค์แล้วเริ่มมีตังค์แล้วโอเค นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เราเอาวางซาสึเกะให้แล้วกันนะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ งั้นเดี๋ยวเราขายนี้กันอ่ะขายขายไปเราจะมาวางก่อนแล้วกันวางก่อนวางก่อน โอเคราคาอยู่ที่แปดร้อยนะฮะคนดู ราคาอยู่ที่แปดร้อยนะฮะแปดร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ skill มันเท่นะเราไปอยู่ที่พันสี่เก้าสิบนะครับนี่คือเวลห้าสิบนะตีหกวิวงสามสิบนะครับ ตีเป็น เอ โอ อี ในวงนี้นะครับคนดูถือว่าเท่นะถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยว ทุ่มเป็นลูกไฟ ขออัพก่อน เหมือนเหมือนเหมือนอีทาจีเลยอีทาจีตอนอัพเต็มมันมันจะเป็นแต่อันนี้มันปล่อยไฟใช่ไหมแต่อีทาจีมันปล่อยอะไรนะปล่อยไอ้ควันดำๆอ่ะคืออะไรไม่รู้นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะไอ้ควันดำๆอ่ะมันชื่ออะไรวะ เขาเรียกว่า มันเป็นที่แบบว่าเวลาเผาอ่ะเวลาเผามันมันจะเผาจนแบบจนถ้าสมมติว่าคนนั้นไม่ตายก็คือแบบว่ามันจะไม่หยุดเผาอ่ะเออ มันก็โกงอยู่นะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเอออย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวอ่าหกดาวของอิทาจินะครับตัวมาเยอะมากเดี๋ยวเรารอคลิปนี้ก็อาจจะบ่นๆมาก่อนนะคนดูจะจะบ่นให้ฟังเพราะว่าไม่ได้ตัดเออไม่ได้ตัดแล้วราคามันแพงด้วย อัพเดี๋ยวเราอัพขั้นหนึ่งแล้วกันราคาอยู่ที่แปดร้อยนะฮะส่วน damage เพิ่มมาอีกพันสี่ร้อยเก้าสิบนะครับวงเพิ่มมาอีกห้านะครับเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับราคาอยู่เป็นแล้วนะครับอัพแล้วโอเควงเพิ่มมานิดเดียว damage ตอนนี้ damage อยู่ที่สองพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับวงอยู่ที่หกนะครับระยะเอ้ยวงอยู่ที่สามสิบห้านะครับส่วน cooldown อยู่ที่หกนะครับหกวิตีหนึ่งทีนะฮะคนดู โอเคเดี๋ยวเราจะ อ่า อัพขั้นต่อไปแล้วกันราคาอยู่ที่สองพัน สองพันเอ้ยราคาอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ damage เพิ่มไปอีกสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับวงเพิ่มมาอีกห้านะครับเราอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับโอเคอัพขั้นต่อไปแล้วตอนนี้ damage อยู่ที่ห้า ห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปดนะครับถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะนะตีติดไฟไหมไม่น่าติดไฟนะดูก่อนตีติดไฟไหม ไม่ไม่รู้ว่าติดไหมแต่มันตายไปแล้วอะ ไม่น่าติดไฟนะฮะเดี๋ยวเราขอพี่คอนเลยนะขอกันตรงนี้ก่อนกันนะฮะ ไม่น่าจะตีติดไฟนะฮะตีหกวินะครับตีหกวิเราเอาขั้นต่อไปกันเลยนะครับเอาต่อไปราคาที่หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้านะครับ damage เพิ่มมาอีกสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดพลังอ่าพลังเอ้ย skill เพิ่มมาอีกนะครับ skill ใหม่นะครับแล้วก็ อ่าหกอ่าระยะเพิ่มมาอีกหกนะครับ เราอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับพันหกร้อยหกสิบห้านะครับอัพไปเลยปั๊บอีเอาแล้ว damage ที่เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหกนะครับ เป็นไง เท่โคตรเท่ หุ้ย เท่จัดอะคุณดู เคตีอย่างไวเฮ้ยเท่มาก my god โคตรเท่แหลกปะเนี่ยเฮ้ยเท่จัด อู้แปลงร่างตูม ติดไฟไหม น่าติดไฟนะตีหกวิ my god โคตรเท่คนดูเท่จัด พี่ชอบพี่ชอบ ลูกรักเดี๋ยวพี่ทำร้อยห้าสิบอ่ะตัวเนี้ย Sasuke ตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่ทำร้อยห้าสิบเลยลูกรักเลย <laughs> เท่มากคนดูคนดูคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าเออ Sasuke มันโหดไหมหรืออะไรยังไงหรือว่าชอบโมเดลไหมหรือยังไงบอกแล้วนะครับ โหโคตรเท่เดี๋ยวเราอัพไปเรื่อยๆแล้วกันระหว่างนี้เราก็อัพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ damage เพิ่มมาอีก สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับวงเพิ่มมาอีกสองนะครับเราอัพขั้นต่อไปเลย ปุ๊บตอนนี้มันยังไม่ตีแอร์นะฮะยังไม่ตีแอร์นะคนดู โอ้ my god damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ตีแอร์นะครับเดี๋ยวเรารออัพ ต่อไปราคา what แปดร้อยเอ้ยแปด แปดหมื่น แปดร้อยแล้ว แปดหมื่น my god อย่างเยอะโหไม่มีตังค์ว่ะเดี๋ยวขออัพก่อน ตังค์ไม่มี จนจัดแปดหมื่น เดี๋ยวรออัพขั้นต่อไปกันเลยแล้วกัน เฮ้ยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ถ้าเราอัพตรงนี้ได้ไหม มันจะได้ไหมคนดูมันจะไวไหม โอ้ พี่ว่าราคาเต็ม น่าจะพอกับ นารูโตะนะ ส่วน damage น่าจะแบบอ่อนกว่านารูโตะนะจริงอะ damage พี่ว่ามันอาจจะน้อยกว่านารูโตะหน่อยนึงแต่มัน แต่พี่อยากรู้ว่าถ้ามันตีแอร์แอร์ได้นี่คือมันดีมากเลยนะเว้ยคนดูถ้าตีแอร์ได้ก็เท่ากับ god อะว่าใครแหละ ตีแอร์ได้เท่าเท่ากับ god เลยอะ ถ้าสมมติว่าตีแอร์ได้เท่ากับ god แต่แบบ damage อาจจะอาจจะเป็นตัว beta ตัวใหม่นะครับ Sasuke ตัวนี้ อาจจะเอามาคู่กับแบบว่าอย่างเช่นนารูโตะคู่กับ Sasuke อะไรประมาณนี้อาจจะเป็นตัว beta คู่กัน เดี๋ยวรอรอก่อนนะครับรอรอรอฟาร์มตังสักครู่นะฮะ ขออนุญาตฟาร์มตังสักครู่นะคนดูขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ โอเคใครที่อ่ะก็กอไปได้นะครับกอไปได้นะครับตอนนี้ยังไม่ตีแอร์นะครับเดี๋ยวรอตังสักครู่ก่อน โอเค ระวังตรงนี้แล้วกัน เท่มากเฮ้ยเรามีตังครับแล้วเราจะอัพหน่อยดีขออัพนี้ก่อนแล้วกันขออัพนี้ก่อนขอขอเดี๋ยวขอนี่อันหนึ่งก่อนอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับคนดูนี่จะวางไว้ตรงนี้อีกแล้วกัน เท่จัดจัดเดี๋ยวให้ดูโมเดล คือแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะโมเดลคืออย่างเท่ ท่ายงท่ายืนเท่มาก เท่แบบเท่ไม่ไหว โอเคฮะถ้าชอบยังไงก็ลืมกดไลค์ด้วยนะครับโอเคครับเราจะรอ รอตังก่อนนะฮะเราจะอัพขั้นนี้เสร็จปุ๊บอ่ะโอเคครบแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลุยอันนี้กันเลยนะครับคนดู อ่ามันตีแอร์ไหมวะคุณดูว่ามันตีแอร์ไหม เราอัพอันนี้ไปเลยแล้วก็วางอันนี้ไว้โอเคครับเดี๋ยวเรารอรอตังค์สักครู่นะครับคุณดู ตอนนี้อัพครบหมดแล้วหนึ่งตัวครบหมดแล้วแปดตัวที่ครบหมดแล้วนี่ก็ครบหมดแล้วเดี๋ยวเราขอขายนี้ทิ้งนะฮะ โอเคเราจะมารีวิวเต็มๆแล้วโอเคครับขอความภายในล่าช้าด้วยนะครับขออภัยด้วยนะฮะ มาสิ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 แปดหมื่นวะอย่างเยอะ ต่อไปอ่าโอเค ได้แล้วได้แล้วโอเคครับต่อไปนะครับราคาอยู่ที่แปดหมื่นนะฮะวงเพิ่มมาอีกสิบเอ็ดนะครับ damage เพิ่มมาอีกหกหมื่นเจ็ดพันนะครับส่วน skill เปลี่ยนนะครับดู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 ว่าตีแอร์ไหม oh my god อะไรอะ วงเปลี่ยน วุ้ด เคเซนอีสื่อวะเนี่ย เอเคโคตรเท่คุณดูเท่จัดเลย เฮ้ยเท่มากดูที่สูงดิอุ้ยตีไวด้วยเนี่ย เซนอีสื่อ จุ้งปลาสนีโอ้ทะลุไปดูเลยโอ้ตีแอร์ไหม What ตีแอร์ด้วยนะฮะโอ้โหอย่างโกงอะคุณดู เคเอาเรื่องจัดโอเคครับเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับต่อไปราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ damage เพิ่มมาอีก เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับวงเพิ่มมาอีกเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอีกยี่สิบเอ็ดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปกันเลยครับ ปุ๊บเป็นไง damage ตอนนี้ damage อยู่ที่เอ่อ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน นะครับตีแอร์นะฮะ ตัวนี้ย้ำว่าตีแอร์นะครับตัวนี้ตีแอร์นะครับนี่ damage อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณแสนห้านะครับ ราวๆแล้วตอนนี้ก็อัพไปประมาณเกือบโอ้ หน่วยสิบร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่นตอนนี้ก็ได้อัพไปแสนกว่าแล้วมั้ง โหเข้าต่อไปอัพอีกเก้าหมื่นนะครับต่อไปครับราคาอัพอยู่ที่เก้าหมื่นนะครับ damage เพิ่มมาอีกแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยนะครับวงเพิ่มมาอีกสิบสี่นะครับอัพไปเลย โอ้นี่ได้ไปอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยวงอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับระยะอ่าเอ้ยไม่ใช่เอ่อวงอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับส่วน cooldown อยู่ที่หกนะครับหกวิตีหนึ่งทีนะครับเป็นเอเซนอีสื่อไปแล้วตีไวจัดจัด ไวมากตัวนี้ตีโคตรไวเลย ไวจัดอ่ะคุณดูตัวเนี้ยโอ้โหโคตรเท่เท่มาก โว้โคตรเท่ บอกเลยว่าลูกรักโอเคครับเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นี่เราอัพ เก้าหมื่น มา สองสามรอบนะ damage เพิ่มมาอีกแสนนะครับแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าพันสองร้อยนะครับระยะเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราขั้นต่อไปเลยปุ๊บเป็นไง ตอนนี้ได้ไปอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหกร้อย นะครับวงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าครับหกวิตีหนึ่งทีนะฮะหกวิตีหนึ่งทีนะครับมันตีเป็นแบบเนี้ยไม่ได้ตีเป็น เอ โอ อี ไม่ตี เอ มันตี เอ โอ อี แค่เนี้ยแค่เนี้ย เออ โอ้ตัวหลุดยังไงตัวหลุดยังไงตัวหลุดยังไงเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกัน โอเคฮะเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปกันนะครับราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ damage ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับวงที่สิบเอ็ดนะครับอัพขั้นต่อไปเลย อุ๊บเป็นไง ตอนนี้ได้ไปที่ สี่แสนเจ็ จ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับโอ้โหถือว่าโกงอยู่นะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยแล้วก็ตอนนี้วงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับสุดยอด ราคาต่อไปหน่วยสิบร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอุ้ยก็ ก็ไม่เดี๋ยวแพงปะวะต่อไปนะครับอัพอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ damage เพิ่มอีกหนึ่งแสนนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน damage เพิ่มมาอีกแสนอ่าหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยนะครับวงเพิ่มมาอีกยี่สิบสองนะครับอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับโอเคตอนนี้ damage ที่หกแสนโอ้โห damage โคตรเยอะวงร้อยสี่สิบแปดนะคุณดูวงนี้น่าจะไกลสุดแล้วปะ หน้าตัวก็ประมาณร้อยสี่สิบกว่าประมาณร้อยสี่สิบเก้าป่ะนี่มันร้อยสี่สิบแปดแล้วอะ เชี่ย damage อย่างเวอร์ต่อไปอัพขั้นหน่วยสิบหกแสนเนาะ ต่อไปอัพอยู่ที่หกแสนอะ เคคุณดูอัพหกแสนอย่างเยอะ อุ้ยเอ้ามีตัววิ่งผ่านเข้าบ้านด้วยเหรอวะไม่เห็นมันวิ่งผ่านได้ไงวะล่ะ โอเคฮะโอเคฮะโอ้ my god ตอนนี้ต่อไปอัพราคาที่หกแสนนะคนดู เยอะมากเป็นอะไรที่เยอะมากนะฮะ แต่มันตีหกวิอะก็ถือว่าไม่ช้านะถือว่าเร็วมากเลยนะโอ้โหเพิ่มมาอีกแสนนึงแหละ หกแสน my god อ่า โอเคครับรอกันยาวๆนะคนดูรอกันยาวๆเดี๋ยวเรามาบัฟเล่นๆกันแล้วกัน บัฟเล่นๆกัน อ่านี่แล้วก็ นี่นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาบัฟเล่นๆกันนะครับคนดูหนึ่ง สอง สาม หนึ่งล้านหนึ่งล้านแปดแสน โคตรเยอะ โอ้คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยครับคุณผู้ชม เยอะมากเยอะแบบเยอะไม่ไหว วันนี้ไปยี่สิบสี่ wave แล้วครึ่งชั่วโมงยังวะเนี่ยครึ่งชั่วโมงยังวะ ไว้ก็ขอตังค์หน่อย อีกแสนหนึ่งเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน หกแสนอะอย่างเยอะโหแค่นี้ไม่พอแน่นอน ดูว่าหกหมื่นว่ะ หกแสนอะต้องเป็นเพิ่มมาอีกสองแสนสองนะสองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยวงเพิ่มมาอีกสิบเอ็ด ต้องฟาร์มนานขนาดไหนวะเนี่ยจะรีวิวเสร็จเนี่ยฟาร์มนานขนาดไหนวะเนี่ยจะรีวิวเสร็จเนี่ย แม่งเอ้ยคลิปมันอาจจะยาวนะคนดูผู้ชม ขอในขออภัยนะถ้าคลิปนี้มันยาวไปนะฮะเราอยู่กันยาวๆครับเหมือนเราแบบ stream เลยนะโอเคโอเค โอ้โหนิดเดียวเองมานะ ขอแรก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  ขอหน่อยขอหน่อยขอตังค์น่าจะอีกรอบหนึ่งนะประมาณยี่สิบเจ็ด wave นะฮะน่าจะได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะ buff กัน buff เสร็จเราจะปิดคลิปกันเลยนะ รอก่อนนะฮะรอก่อนนะฮะ อ่าถ้าพูดมากไปขออภัยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันทำให้คลิปเงียบเกินไป หกแสนหกแสนหู เราเราอัพประมาณแบบล้านกว่าเลยนะคุณดูเอาจริงอะราคาอัพอะอยู่ที่ล้านกว่านะโอ้โหแพงแพงกว่านาโตะอีกเนี่ยเอาจริงเนี่ย อันนี้คือแพงกว่านาโตะอีก โอเคเราขายดีแล้วกัน โอเคอัพเลยแล้วกันนะครับราคาอยู่ที่หกแสนนะฮะรวมๆแล้วประมาณล้านกว่า damage เพิ่มมาอีกสองแสนสองหมื่นนะครับวงขึ้นมาอีกสิบเอ็ดนะครับอัพไปเลย โอเคครับตอนนี้ damage อยู่ที่แปดแสนนะถ้าเราอัพประมาณร้อยห้าสิบก็จะประมาณล้านกว่าป่ะถึงล้านป่ะอาจจะถึงล้านนะครับวงที่ร้อยห้าสิบเก้านะครับแต่เราทำการ buff กันเลยนะครับ buff กันเลยโอเคหนึ่ง สอง สามไม่เท่าไหร่สองล้านห้าโอเคตีหกวิ น่าจะโหดกว่านารูโตะนะหรือว่าเท่าๆกันแต่มันตีแอร์แล้วมันตีสองล้านตีหกวินารูโตะตีเก้าวิแต่ราคาแม่งแพงกว่านารูโตะมากอัพราคาอยู่ที่ล้านกว่าเลยนะฮะคนดู อย่างเยอะ โอเคครับถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามช่องPATTAMAONEนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับก็ อย่าลืมมาดู live stream พี่นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็ก่อนก่อนจะไปนะครับ พี่มีคำคมมาให้นะครับเล่นเกมให้สนุกครับอย่าให้เกมมาเล่นแล้วนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับมีเท่านี้นะครับ